บัดนี้เป็นครั้งที่ สิบเจ็ด ตรงกับวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้า นายวิมลศักดิ์ กาสินพิลา ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สมเด็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพแห่งคุณพระรัตนตรัย คุณครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา Mahākāruṇiko nātho atthāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho sukhāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā.
บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตัง เอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสติงปัญจมเตหิภิกขุสัพเพหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัสสยะภิกขุสังคันตะ อัฏฐาโคจตุนังสุทาวสากายิกานังเทวนังเอตทโหสิอยังโขภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตติงปัญจมาเจหิภิกขุสัตเตหิสัพเพเหวะอรันเตหิทัสสหิจโลกะธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัสสนยะภิกขุสังคัญจะยานุนามยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยมะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปเจกคาถาภเสยมติ อัตโคตาเทวตาเสยถาปินามะปรมาปุริโสสัมมันชิตังวาพาหังปสาเลยะปสาลิตังวาพาหังสมินเชยะเอวะเมวะตุทาวเสสุเทเวสุอัตตหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุ อัตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาทิตวาเอกมันตังอทังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิมหาสมัยโยปวารสนิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมหะอิมังธรรมะสมัยยังทักขิตาเยวะอปรชิตาสังคันติอัตโคปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาตังอภาสิตัตตะภิกขโวสมถหังสุจิตตังอัตโนอุชุกมะกังสุสารทีวะเนตานิคะเหตวะอินทิยานิรคันติปันทิตาติ อัตโคปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาตังอภาสิเจตวาขีรังเจตวาปริคังอินทขีรังอุหจมามเชเตจรันตสุธามิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนคติอัตโคปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคเตคตาเสนเตคมิสันติปยภูมิงปหายะมนุสังเทหังเทวะกายังปุเรสันติติอัตโคภควาภิกขุมันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหติตถาคตังทัศนยภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุอติตาปัฏนังอรันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตระปะ เอตปรมะเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนะ อนาคตามัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมะเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยถาปิไมหังเอตระหิอจิคิสมิภิกขเวเทวกายนังนามานิกิตยิสมิภิกขเวเทวกายนังนามานิเทสิสมิภิกขเวเทวกายนังนามานิตังสุนาถสาธุกังมานาสิกโรธะภาสิสมิติเอวังพันเตติโกเตภิกขุภควโตปัจจสุสุภควะอิตถโวจะ สิโลกามนุกัสสามิยัตถภุมาทัสสิตาเยสิตาคิริขพลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสิหาวสาลินาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตมนัสสาสุทาวิปัสสนามนาวิลาพิญโยบัญจสเตยตวามเนกปิรวัฏเว ตะโตอมันตยิสัทธาสวเกสัสเนระเตเทวกายาติอภิกันตาเตวิชนาถาภิกโวเตจะอัตตปะมะกะลุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปตุละหุยานังอมนุสานามัทัสนังอปเกสัตตมัฏฐขุงสหสังอรสตลิงสสังเอเกสหสานังอมนุสานามัฏฐสุงอปเกนันตมัฏฐขุงทิสาสปาพุทธอาหุมตัญจะสัพพังอภิญญายาวาวกิติรนัจจขุมาตโตอมิตยิสัทธาสวเกสัสเนรเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชนาถภิกโวเยโบหังกิตยิสมิกิระหิอนุปุปโสสัตตสหสาวยขากุมากปิรัจวาอิติมันโตชุติมันโตวานามันโตยสัสสิโนโมทานามะอภิกัมมุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัสห สัสหัสสาเหมวัตายะขานันตวนิโนอิติมันโตชุติมันโตวานามันโตยสัสสิโน โมทานามะอภิกัมมุงภิกขุนังสมิติงวนังสาตาคีราจิตสัสหัสสายะขานันตวนิโนอิติมันโตชุติมันโตวานามันโตยสัสสิโนโมทานามะอภิกัมมุงภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตสุรสัสหัสสายะขานันตวนิโนอิติมันโตชุติมันโตวานามันโตยสัสสิโนโมทานามะอภิกัมมุงภิกขุนังสมิติงวนังเปสามินตาปัญจสัตตายะขานันตวนิโนอิติมันโตชุติมันโตวานามันโตยสัสสิโนโมทานามะอภิกัมมุงภิกขุนังสมิติงวนังกุมพิโรราชคหิโกวิปุรสานิเวสนังปิโยนังสัตตสหัสสังยะขานังปิรุปาสติกุมพิโรราชคหิโกโสปะคะสมิติงวนังปุริมันจทิสังราชาทัตตระโทปัสสสติคันธปานังอธิปติมหาราชายสสิโสพุทธปิตาสหภาโวอินทนามามหาปาราอิติมันโตชุติมันโตวันนามันโตยสัสสิโนโมทานามะอภิกัมมุงภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจทิสังราชาวิรุโหตปัสสสติกุมกันทนังอธิปติมหาราชายสสิโสพุทธปิตาสหพหาโวอินทนามามหาปารา อิติมันโตชุติมันโตวันนามันโตยสัสสิโนโมทานามะอภิกัมมุงภิกขุนังสมิติงวนังปัจฉิมันจทิสังราชาวิรุขุวิรูปโคปัสสสตินาคารังอธิปติมหาราชายสสิโสพุทธปิตาสหพหาโวอินทนามามหาปาราอิติมันโตชุติมันโตวันนามันโตยสัสสิโนโมทานามะอภิกัมมุงภิกขุนังสมิติงวนังอุตรัญจทิสังราชากุเวโรตปัสสสติยะขานังอธิปติมหาราชายสสิโสพุทธปิตาสหพหาโวอินทนามามหาปาราอิติมันโตชุติมันโตวันนามันโตยสัสสิโนโมทานามะอภิกัมมุงภิกขุนังสมิติงวนังปุริมาทิสังทัตตระโททักขิเนนวิรูหโกปัจจิปัจฉิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตรังทิสังจัตตโรเทมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทันทันละมานาอัทักสุงวเนกปิรัตเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจานิกาสทามายากุเกนตุวิกุลวิกุ มุเทนตุ มายากุเกนตุวิพุนตุวิภูจุโตสหะจันทโนกามเสโทจะกินนุมันทุนิมันทุจะปนโทโอปมัญโยจะเตวจุโตจะมาตลิจิตตสิโนจะคันทโพนโรราชาสโนสโพ อาคูปัญจสิโขเตวะติมพิรูสีวัจสาเอเตเตเยจราชโนคันธภาสหราชุภิโมทนามาอภิกัมมุงภิกุณังเสมิติงวนังอาตคูนภาษานาคาเวสราสหตัจกากัมพาลสระตราอาคูปยาสหายสิภิยมุนา ทัตตารัฐาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคสุปะคะสมิติงวนังเยนาคารา เชสหสาหารันติทิพาทิชาปะโควิสุทธจักโขเวหายสารเตวนาชปตา จิตตาสุปนังอิติเตสนามังอภัญญตา อภัญตตะอภยันตทานาคาราชานามาสิสุปนโตเขมมะกสีพุทโธสนหิวจหิอุปหายันตานาคาสุปันนาสรมกังสุพุทธังชิตาวชหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตาโลวสวัสเสเตอิทิมันโตยสสิโนกาลกัญจามหาพิสมาอสุราธานเวคาสาเวปจิตติสุจุติจะปหารมโทนมุจิสหสทัญจะปริปุตนังสเพเวโรจนามกาสันนหิตวะภลิงเสนังละหุปทมุปาคมุงสมยุทานิปันนเตภิกุณังเสมติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทเทวาสุเมจยะสัสสะสหเมตตากรณกายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสะรากายาสัพเพนะตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานามันโตยสัสสิโนโมทานามะอภิกมุงภิกุณังเสมิติงวนังเวนตุจะเทวาสหารีจะอสมาจะทุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมคูปุรกิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมคูปุรกิตานักขตนิปุรกิตวาอาคูมันทวาลาหกาวสุนังวัสโวเสโทสโกปะคะปุรินโททัสเสเตทัสสะรากายาสัพเพนะสวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนามันโตยสัสสิโนโมทานามาอภิกมุงภิกุณังเสมิติงวนังอาทาคูสหภูเทวาชลมัคคีสิขาริวะอริจกาจโรชาจะอุมาบุพนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอาจ อจุตาจะอเนชกาสุริยะรุจิราอาคูอาคูวัสวาเนสิโนทัสเสเตทัสสะรากายาสัพเพนะนานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนามันโตยสัสสิโนโมทานามาอภิกมุงภิกุณังเสมิติงวนัง สมนามหาสมนามนุสสามนุสุตมาขีทาปทุสิกาอาคูอาคูมนุปทุสิกาอัฏฐคูหรโยเทวาโยจโรหิตวาสิโนปราคามหาปราคาอาคูเทวายสสิโนทัสเสเตทัสสรกายาสัพเพนะนานาตวานิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนามันโตยสสิโนโมทนามาอภิกมุงภิกุณังเสมติงวนังสุกากลุมหาอรุณาอาคูเวคานัสสาสหะโอทาสะไคหาปาโมคาอาคูเทวาวิจักนาสถามตาหรคชามิสกาจยสสิโนตนะยังอาคาปชุญโยโยทิสาปิวิสติทัสเสเตทัสสรกายาสัพเพนะตวานิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนามันโตยสสิโนโม โมทานามาอภิกมุงภิกุณังเสมติงวนังเขมิยาดุสิตายามากตกาจยสสิโนสังพิตกาลามเสธาจุตินามาจะอาสวานิมานะลติโนอาคูอัฏฐาคูปรินิมิตาทัสเสเตทัสสกายาสัพเพนานาตังวานิโนอิติมันโตชุติมันโตวานามันโตยสสิโนโมทานามาอภิกมุงภิกุณังเสมติงวนัง สัทเทเตเทวานิกายาสพเพนะตาวานิโนนามันวายนะอาคันชุงเยเจนเยสิริสาสหปวุ ปวุฒชาติมะขีรังโอคตินามานาสวังทะเคโมคะตาลังนาคังเกนตวะสิตาติตังสุภามาปรมัตโตจะภูตาอินิมิโตสหสนังกุมโรติโสจะสุปะคะสเมติงมานังสหสภามโลกานังมหาปามาเพติตติอุปปันโนชุติปัญโยพิมากายโยยสสิโสทัสเสสะอิสราอาคูปัญเจกวัสสวัติโนเตสัญจมัสโตอา อาคาหนิโตปริวาริโตเตสเพอภิกันเตสินเทเทวสภามะเกมรเสนาอภิปะ อภิกามิปัสสะกันหสามัติยังเอถาคันทัตถะปันทัตถะลาเคทะมัทธมัตตวสมันตาปริวาเรถะมาโบมุจิตะโกจินังอิติตถามหาเสโนกันหาเสนังอภิสยิปนินันตนะมหาจัสรังกตวานะเพระวังยะถาปวุสโกเมโคธนายันโตชีวิชุโกตถาสุปจุทาวติสังกุโตสยังวเสตัญจะสะพังอภิญญายาววกิตนะจกุมาตตุ นันยิสัทธาสมเกสเสเนนะเตมะเสนาอภิกันตาเตวิชนาถาภิกโว เตจะอัตตปะมะกลุงสุตวาพุทธศาสนังวิตาละเกหิปะกมงเนสันโลมปิอินชยุงสัพเพวิสสังคามาพยาเตตายสสิโนโบทันติสหพุทธหิสวกาเตสเนสุตาติ บทสวด จุลชัยยะ ปกรณ์นะโมเมพุทธเตชะสารัตนตยธรรมิกาเตชะประสิทธิประสิปสีเทวานารยปรเมสุราสิทธิพามาจะอินทาจตุ โลกาคัมภีรขกา สมุทธาภูตุงคังคาจะพัม จะสะพัมมะชัยยะประสิทธิภวตุเตชัยยะชัยยะธรณิธรณีอุทธิอุทธีนาทินาทีชัยยะชัยยะขะพลละตนละนิสัยนิไลไสเสนะเมรุราชพลนรชีชัยยะชัยยะคัมภีระโสมพีนะเคนทนาคีปีศาจภูตกาลีชัยยะชัยยะทุนนิมิตาโลคีชัยยะชัยยะสิงคีสุธาธานะมุขชาชัยยะชัยยะวรุณะมุขสาตาชัยยะชัยยะจัมปาทินาคะกุละขันโทชัยยะชัยยะคัจจคนนตุลงสุกละภูชงสีหะพยคทีปาชัยยะชัยยะวรุณะมุขยาตาชิตะชิตะเสนาลีปุณะ สุน สุทธินรดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะธรณิ ธรณีตะเลสทาสุชัยยาชัยยะชัยยะธรณีสันตินสทาชัยยะชัยยะมังกลาชัญญาภวเคชัยยะชัยยะวรุณยะเขชัยยะชัยยะลักขเสสุรภุชเตชะเตชา <coughs> ชัยยะชัยยะพามเมนทคณาชัยยะชัยยะราชาธิราชาชัยชัยยะชัยยะปัจวิงสัพพังชัยยะชัยยะอรหันตาปัจจะ ปเจกพุทธสาวังชัยยะชัยยะมะเหสุโลหะ โลหะลินเทวาชัยยะชัยยะพามาสุรโขชัยยะชัยยะนาโควิรุณหโกวิรูปโขจันทิมาลวิ อินโท จะเวนะเตโยจะกุเวโรวรุโนปิจะอัคคีอัคคิวะยะอัคคิวายโยจะปุนจะปาชุนโหกุมโลทัตตรัตโท รัตถโกอัฏฐอัฏฐารสะมหา มหาเทวาสิทธิ ปัสสะอัทโยอิสิโนสวกาสัพพาชัยยะราโมภวันตุเตชยะธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปะโรจะชยกังเอเตนะชัยยะเตเชนะ ชัยยะโส โสทีภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหนตุชัยมังคลัง ชยโยปิพุทธัสสะสิริมตุอายังมนัสสะจะปาปิมโตมราชโยอุโกสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถา พามะคณะคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมตุอายังมนัสสะจะปาปิมโตปราชโยสุโขสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาอินทคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมตุอายังมนัสสะจะปาปิมโตปราชโยอุโกสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาเทวะคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมตุอายังมรัสสะจะปาปิมโตปราชโยอุโกสยังโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถาสุปันนคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมตุอายังมรัสสะจะปาปิมโตปราชโยอุโกสยังโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถานาคนาคณามเหสิโน <coughs> ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมตุ อายังมรัสสะจะปาปิมโตปราชโยอุโกสยังโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถาสภามะคณามเหสิโนชัยชยันโตโพธิยามุเลสกยนังนันทิวัฒโนเอวังวัง วิชโยโหหิชยสุสยมังคะเลอปราชิตาสปันลังเกสีเสปเทวีปุคะเลอภิเสเกสภะพุทธนังอคัปปโตปโมทติสุนัขขันตังสุมังคลังสุปปาตังสุหุติตังสุขโนสุมุตหุตุสุยิฏฐังพามะจริสุปทักขินังกายากรรมังวาจากรรมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทีเตปทักขินาปทักขินานิกตวานาลพันตเทปทักขิเน เตอัฏฐรัฏฐาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหโหทะ โหทะสหสัมเพหิยติภิสุนันตุพลโตเยเทวาอัสมิงทาเนอธิคตาทีคายุกาสัทธาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทารักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินะศาสนัง ยากาจิปทันธนา เตสังสัพเพปุเรนตุมโนรถา ยุตตกาเลป วัสสันตุวัสสังวัสสาวลา วลาหกาโลคาจุปัทวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายสุข ยังจิตตสุขังอรหันตุยะถาละหัง <coughs> บทสวดธรรมนิยามะสุตตังเอวเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหรติ เชตวเน อนาถปิณฑิกัสสะ อาราเม ตัตตะโข ภควา ภิกขุมันเตสีภิก ภิกขโวติ ภัท ภัทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควะอิตถโวจะอุปทาวาภิกขเวตถาคตนัง อุอนุปาทาวาตถาคตนังทิตาวะสาธาตุธัมมัตถิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาระอนิจจติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวะอภิสเมตวะอจิกติเทเสติปัญ ปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภัชติอุตนิกโรติสัพเพสังขาระอนิจจติอุปทาวาภิกขเวตถาคตนังอนุปาทาวาตถาคตนังทิตา วสาธาตุธัมมัตถิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภัชติอุตนิกโรติสัพเพสังขาราทุกขติอุปทาวาภิกขเวตถาคตนังอนุปาทาวาตถาคตนังทิตาวะสาธาตุธัมมัตถิตตาธัมมนิยามตาสัพเพธัมมาอนัตติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวะอภิสเมตวาอจิกติเทเสติปัญจเปติปัฏฐเปติวิภรติวิภชติอุตนีกโรติสัพเพธัมมาอนัตติ อิทัมมะโวจะภควะเอตทัม เอตมนาเตภิกขุภควโตภาสิ ภาสิตังอภินัน ทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถาแปลอติตังนาวะกเมยะนะปฏิกังเคอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงเจตติตังปหินันตังอัปปตัญจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนันจโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิธามนุโลหเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนเงียนขอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้อเจวะจิตมาตัมปังกูชัญญามนังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำในวันนี้ใครรู้จักความตายในพรุ่งนี้ในหิโนสังขารันเตนะมเห มหาเสนนะมัจจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาต มาตปิง อโหรัตตมาตันทิตังตังเวพเทกรตุติสันโตอจิคเตมุนิ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคะปัจจเวคณะแปลสัพเพสังขาราอนัจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลาย ทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอุทวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนอุวังมรณะ มรณังความตายเป็นของยั่งยืน อวสังมยามนิตัมพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วัตตาควรที่จะสังเวช อยังกโยอจิรัง ร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นาน อปเตจะวิญญาโน ขันปราศจากวิญญาณ ฉุดโทอันของ อันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติ จากนอนทับ ปฏิวิงซึ่งแผ่นดิน กลิงคลังอิวะ ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถังหาประโยชน์ไม่ได้ อนิจจาวาตสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปทาวายะธัมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุป อุปชิตวานิรุชันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปาสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเกิดสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามนะ มรันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มะลิงสุจะมริสเล ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตเทวหังมริสมิ เราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอถสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิ ยัง กินจิกุสลังกัมมังสัพเพหิเปพะเตหิกตัง บุญญังโนอนุโมทันตุ สุนันตุพลโตเยเท เยเทวาอสมิงฐาเนอธิคตาทีกายุกาสัพ สัทธาโหนตุสุกิตาโหนตุทุกขาปะมุญจันตุ มาตาปิตาสุกิตาโหนตุทุกขาปะมุญจันตุ สัพเพยติกาสุกิตาโหนตุทุกขาปะมุญจันตุ สัพเพอายติกาสุกิตาโหนตุทุกขาปะมุญจันตุ สัพเพปิสาสัพเพยขาสัพเพเตตาสุกิตาโหนตุทุกขาปะมุญจันตุ สัพเพอาจาริยาอุปชายะสุกิตาโหนตุทุกขาปะมุญจันตุ สัพเพนคตาสุกิตาโหนตุทุกขาปะมุญจันตุ สัพเพเทวาสุกิตาโหนตุทุกขาปะมุญจันตุ สัพเพสมตินังสุมิ สมิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา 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 บทสวดปิทะ ปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ถูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธัมมะตะเนนะภวันตุปุชิตา โสสิงกเรนเตระวิหารมันทะเล เฮระจมัจจานวกาจะภิกขโว สารมิการทานันปติอุปสกา คามาจเทสานิคามาจอิสรา สัมปนภูตาสุขิตาภวันตุเต ชลาภุ ชลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวา สังเทชะชะตะอัตถโวปปติกา นิยานิกังธรรมวรังปฏิจเต สัมเพปิทุกขสะกะลุนตุสังขยัง ธาตุจีรังสตังธัมโมธัมมังทาราจะปุคลา สังโฆโหตุสมโควะอัตถายะจะหิตยะจะ อเมรกตุสัทธัมโมสัมเพปิธัมมจาริโน วุถิงสัมปาปุเนยามะธัมเม อริยปปเวทิเต ปัสนาโหตุสัพเพปิปนิโน ปนิโนพุทธศาสเน สัมมาทารังปเวชโตกาลาเทโวปเวสตุ พุทธิภาวายะสัตตนังสมิทธังเนติเมทนิง มาตาปิตาจะอรจังนิจัง รักขันติปุตตะกัง เอวังธเมนะราชโนปะชังรักขันตุสัพพทา บทสวดเทวตาอุยโยชนคาถา Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. บทสวดสุมังคลคาถา Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. ด้วยอานุภาพ ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัย อันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจน ขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลาย ผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคล ไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการด้วยเทอญ สา